เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับคันนี้ Forza สามร้อยแปลงเป็นสามห้าศูนย์มาดูกันครับนี่ออกมาหล่อๆอย่างนี้เลย นะครับนี่ก็เราได้ถ่ายคลิปไปตอนที่รื้อรถรับรถมาตั้งแต่รับรถเลยก่อนที่จะออกมาเป็นยังไงแล้วก็รื้อออกมาอะไรทุกอย่างเป็นยังไงพอทำเสร็จแล้วก็ถ่ายให้ดูมาอย่างนี้เลยก็คือว่า คันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าภูมิใจเสนอเลยนะครับเพราะว่ามันเป็น Forza สามร้อยที่แปลงมาแบบแนวเดิมๆผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะเป็นแนวเดิมๆแบบแนวแบบคลีนคลีนเดิมๆเลยอ่ะมาดูรายละเอียดกันครับ ก็จะมีชิวหน้าตัวนี้เป็นใช้ของเดิมนะครับแล้วก็ชิวตัวใหม่เนี่ยเปลี่ยนตัวใหม่นะเป็นสามห้าศูนย์นะครับแล้วก็กระจกเนี่ยเป็นของเดิมนะเพราะว่าเจ้าของหาไม่ทันปรากฏหามาใหม่หามาได้แล้วผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็หูตัวนี้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นของเป็นสามห้านะแล้วก็ปิด ปิดใต้ชิวตัวนี้ก็เปลี่ยนตัวใหม่หน้าวีตัวนี้เปลี่ยนใหม่ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ใต้ไฟเปลี่ยนใหม่นะครับแก้มซ้ายขวาเปลี่ยนใหม่นะครับคอนโซลตัวในนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ที่เหลือรายละเอียดข้างในนี่คือแปลงทั้งหมดเลยนะครับตัวไฟตัวแจ็คไฟทุกอย่างเนี่ยแปลงทั้งหมดเลยแล้วก็มาดูในส่วนของไฟท้ายครับนี่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็เป็นตัวใหม่แล้วก็ ตรงปิดบังโคลนนี่ก็คือเปลี่ยนตัวใหม่ด้วยนะครับส่วนชิ้นอื่นเนี่ยคือแปลงทั้งหมดเลยมาดูรายละเอียดครับนี่เนียบอย่างนี้เลยครับ นี่นะเนียบสวยเนียนเรียบสนิททุกจุดนะครับนี่สนิททุกจุดเลยนะครับออกมานี่คือแบบดูไม่ออกอ่ะแต่ที่สิ่งที่ว่าที่ยังยังดูออกอยู่นี่นะมาดูนี่ครับฝาเครื่องฝั่งนี้นะ เครื่องเป็นบล็อกสามร้อยนะครับนี่เป็น Forza สามร้อยเลย นะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็คือสามห้าศูนย์ทุกอย่าง นะดูแทบจะดูไม่ออกเลยใครที่มีสามห้าใครที่มี Forza สามร้อยนะก็อย่าน้อยใจสามารถเอามาแปลงได้นะครับแล้วก็มาดูรายละเอียดด้านหน้านี่นะ มาดูรายละเอียดด้านหน้าครับ ชุดสีสนิทนะครับนี่เห็นไหม รายละเอียดทุกอย่างเนี่ยคือเนี้ยบเลยดูไฟตำแหน่งเหลี่ยมของไฟนะ นี่นะตำแหน่งเหลี่ยมไฟทุกอย่างเข้าล็อกเป๊ะนะครับก็อย่างที่รู้กันคือรถรุ่นใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่าเหลี่ยมไม่ได้เนี่ยบางทีการสนิทของชุดสีไม่สนิทกันเนี่ยมันก็จะทำให้ชุดสีมันเกยกันมันไม่สนิทกันมันก็จะดูไม่สวยนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับรายละเอียดการจัดวางนะครับจริงๆอ่ะมันไม่ได้สามารถใส่ได้ปกนะฮะใส่ได้เป๊ะเลยไม่ใช่มันก็ต้องมีการปรับแต่งนิดหน่อยนะนี่มาดูตำแหน่งไฟครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมการันตีเรื่องการรื้อประกอบด้วยรื้อประกอบก็อาจจะแบบเนี้ยบเหมือนเดิม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบว่าคล้ายๆเหมือนกับเดินโรงงานเลย นะก็ประมาณนี้ครับนี่สวยๆออกมาประมาณนี้เลยก็คันนี้จบไปที่ประมาณรวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างอะไรเบิกแท้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท นะแล้วก็มาดูอะไรที่เปลี่ยนไปครับนี่นะ นี่อะไรที่เปลี่ยนไปทั้งหมดที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็มีตั้งแต่ฝาปิดบังโคลนหน้าไฟท้ายใต้ไฟนะครับแล้วก็ไฟหน้าแล้วก็แก้มแก้มคอนโซลซ้ายขวาตัวหน้าวีชิวหน้าหูกระจกซ้ายขวาแล้วก็แก้ม ชุดสีซ้ายขวานะประมาณนี้ชุดนี้ที่ไม่ได้ใช้แล้วก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่มองไม่เห็นที่ไม่อยู่ใน ในรายการก็คือจะมีพวกแจ็คไฟขาจับไฟรายละเอียด กิ๊บทุกอย่างประมาณนี้ โอเคก็ใครสนใจที่จะเอารถ Forza สามร้อยมาแปลงเป็นสามร้อยห้าสิบเนี่ยก็ยินดีต้อนรับแล้วก็จะเป็นหน้าซิ่งหน้าเดิมหรือว่าเป็นแนวเดิมๆ clean clean touring ได้หมดนะครับก็ยินดีด้วยยินดียินดียินดีต้อนรับนะครับก็คันนี้ส่งงานด้วยแล้วกันวันนี้ก็เจ้าของ กลับไปแล้วขอบคุณลูกค้าจากปัตตานีด้วยนะครับรถคันนี้ก็ ถือว่าออกมาค่อนข้างดีสมบูรณ์และ perfect เลย โอเคนะครับตามนี้เลย ขอบคุณมากครับ เอฟ วาย ไรแต่ช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ